สวัสดีจ้า วันนี้เราจะพามาเที่ยวน้ำตกเขาชะเมากันนะคะพี่น้องจ๋า ในรอบ 20 ปีเนาะ ดูซิว่าในรอบ 20 ปี น้ำตกเขาชะเมามีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปได้มั่งนะคะพี่น้องจ๋า น้ำตกเขาชะเมานี่มดงามแดงเคยมาเที่ยวตั้งแต่รุ่นตอนที่เป็นวัยรุ่นอยู่เนาะ ตอนนั้นจัดทัวร์ ตอนนั้นสมัยนั้นทำงานอยู่ที่กรุงเทพฯเนาะ อยู่ กทม. ตอนนั้นทำงานอยู่ กทม. เอ้ย ไม่ใช่สิ พูดผิด ขออนุญาตพูดใหม่เด้อค่ะเด้อ ทำงานอยู่ที่โคราช ไม่ใช่อยู่ กทม. ตอนนั้นเป็นทำงานอยู่บริษัทที่อยู่โคราชนั่นแหละ บริษัทเกี่ยวกับเก็บผ้าส่งออกนะ ส่งนอกนะพี่น้องนะ ทีนี้ก็เลยมีโอกาสได้จัดทัวร์ มีโอกาสได้จัดทัวร์ ก็เลยได้จัดทัวร์ จัดทัวร์แล้วก็ขายตั๋วขายบัตรจ้ะพี่น้องจ๋า แล้วก็ใครจะมาเที่ยวเนาะ เราก็จะขายตั๋วให้กับพนักงานในโรงงาน ในบริษัทนั่นแหละว่า จะมีใครไปเที่ยวไหม อะไรไหม เราก็จะขายบัตรเนาะ เราก็ถ้าเกิดมีใครจะไปเที่ยว เราก็ไปถามๆ ไปสืบๆ ว่ามีใครอยากไปเที่ยวน้ำตกไหม อยากไปเที่ยวทะเลไหม ก็ไปซาวเสียงเนาะ ไปซาวเสียงดูว่ามีใครอยากไปไหม ก็เลยพอเขาก็เลยว่า โอ้ มีแต่คนอยากจะมา ก็เลยพอดีก็เลยได้จัดทัวร์เนาะ อีปีนั้น ปีนั้นก็เลยได้จัดทัวร์ จัดทัวร์ก็เลยพาลูกทัวร์มาเที่ยวที่นี่แหละ ที่จังหวัดระยองเนาะ มาที่นี่แหละ น้ำตกเขาชะเมาพี่น้องจ๋า จะมาที่น้ำตกเขาชะเมา แล้วก็จะไปที่ พอหลังจากมาเที่ยวน้ำตกเขาชะเมาแล้วเนาะ ก็จะพาไปเที่ยวทะเลต่อ ทะเลก็คือไปที่หาดแม่รำพึงนี่แหละตอนนั้นนะ ทีนี้ก็มา พอมาปีนี้เนี่ย ในรอบ 20 ปีกลับมาใหม่พี่น้องจ๋า ดูดิเนี่ย น้ำตกเขาชะเมา บรรยากาศก็ดีเหมือนเดิมนะคะพี่น้อง บรรยากาศก็ดีเหมือนเดิม ต้นมงต้นไม้ โอ้ย ต้นไม้ใหญ่มากเนาะ ร่มรื่น มีแต่ต้นสวยๆ ต้นไม้นี่มีแต่ต้นสวยๆ มีแต่ต้นใหญ่ๆ โอ้โห แผ่กิ่งแผ่ก้านออก มีแต่งามๆ พี่น้องจ๋า นะ นี่เราก็ นี่ทางเราก็จะเดินขึ้นไปนะ จะพาพี่น้องเดินขึ้นไปเรื่อยๆ เดินชมวิวทิวทัศน์ไปเรื่อยๆ พี่น้องจ๋าเนาะ เข้าป่าก็ต้องชมป่า เพราะว่าเราเข้าป่ามาน้ำตก เราจะมาแบบนั้นก็บ่ได้ มันก็ต้องเข้าป่า มันก็จะมีแต่ต้นไม้นะเนาะ มันก็จะมีแต่ต้นไม้ มันก็จะไม่ค่อยมีดอกไม้เนาะ เพราะอะไร เพราะเข้าป่า เข้าป่าก็จะเป็นแบบป่าธรรมชาตินะ ป่าธรรมชาติก็จะมีต้นมงต้นไม้ ทั้งต้นเล็กต้นใหญ่นะ มันก็จะเป็นเขียวๆ นี่นะเนาะ เพราะเป็นป่าเป็นเขาเนาะ อันนี้เราก็จะพาพี่ๆ น้องๆ เดินไปเรื่อยๆ เนาะ เอา ก็ดูไปเรื่อยๆ เด้อจ้าเด้อพี่น้องจ๋า นะ ดูไปเรื่อยๆ ชมไปเรื่อยๆ นะคะพี่น้อง เดินชมไปเรื่อยๆ เด้อจ้ะ เดินดูไปเรื่อยๆ ชมไปตามๆ กันนี่แหละ เดินชมไปพร้อมๆ กันนะคะ เนาะ ธรรมชาติ ธรรมชาติสวยงามเสมอ ตรงนี้ก็เป็นสะพาน แต่ก่อนช่วงใต้สะพานเนี่ยจะเป็นแม่น้ำไหลหลากนะ เมื่อปีที่แล้วน้ำจะเยอะเนี่ย น้ำจะไหลลงมาถึงขนาดนี้นะ อันนี้คือต้นทางนั่นเนี่ย แต่ก่อนจะมีน้ำ แต่ว่าปีนี้เขาบอกว่ามันแห้งแล้ง น้ำจะไม่ค่อยมีเยอะนะ เราก็เลยจะต้องเดินขึ้นไปอีก เดินไปดูอีกทีว่าข้างบนจะมีน้ำมากน้อยแค่ไหน เราก็ยังไม่รู้ว่าจะมีน้ำเยอะมากไหมนะคะ เดี๋ยวเราก็จะขึ้นไปดูพร้อมๆ กันนี่แหละนะ ขึ้นไปดูพร้อมๆ กันนี่แหละว่าน้ำจะมากขนาดไหน ช่วงระยะที่เรากำลังเดินทางมานี่พี่น้องจ๋า นี่ทางเดินขึ้นไปนี่ เหมือนเป็นน้ำอะ ดินน่ะจะเป็นแบบน้ำ ชุ่มชื้นไปด้วยน้ำอะนะ บรรยากาศนะ ทางเดินขึ้นไปนี่เป็นเหมือนน้ำ เหมือนมีน้ำ เหมือนฝนตกอะ จะชุ่มชื้นตลอดเนี่ย หินหมู่นี่เขียวๆ นี่ก็จะเป็นตะไคร่น้ำจับเต็มเนี่ย เนี่ยชุ่มชื้น นี่แหละเขาเรียกว่า ที่ไหนมีป่าที่นั่นก็จะย่อมจะมีน้ำ มีฝนนะ ฝนจะตกเนาะ เพราะว่าอะไร มันชุ่มชื้นเนี่ย ดูสินี่พี่น้องดูนี่ มองดูดีๆ เด้อ เนี่ย ชื้นไปหมดเลยนะเนี่ย ชื้น เขาเดินเข้ามาเรื่อยๆ ก็ยิ่งเย็น ยิ่งเดินเข้าก็ยิ่งเย็น อากาศเย็นดี เย็นดีมากเลยแหละนะ บางคนเขาก็มากางเต็นท์เด้นี่ บางคนนี่แบกบงแบกเป้มา มากางเต็นท์ มากางเต็นท์นอน โอ้ ถ้าจะให้เองมากางเต็นท์นอนคือจะบ่กล้าดอกพี่น้อง ย้าน ย้านอะไร โอ้ หลายอย่างเนาะ <laughs> เผื่อเกิดน้ำป่าไหลหลากอะไรประมาณนี้ โอ้ย ก็น่ากลัวอยู่เด้นะ เอา ขึ้นไปเรื่อยๆ พี่น้อง ยังไม่ทันได้ถึงชั้นหนึ่งเด้เนี่ย อันนี้คือแค่เริ่มต้นเด้เนี่ย อันนี้คือแค่เริ่มต้น เดินไป ไปเรื่อยๆ ชมไปเรื่อยๆ ทางเดินขึ้นก็โอเคอยู่เนาะ ทางเดินขึ้นแต่ก่อนจะบ่กว้างปานนี้เด้ เมื่อ 20 ปีที่แล้วทางก็ไม่กว้างดอก ทางก็จะเล็กน้อย แต่ว่าเดี๋ยวนี้แบบคนอาจจะเดินขึ้นเดินลงบ่อยๆ มันก็เลยดูแล้วกว้าง นี่ ตอนนี้เราก็กำลังเดินขึ้นมาถึงชั้นที่ 1 ของน้ำตกเนาะ เขาชะเมา นี่เราขึ้นมาถึงนี่แล้ว นี่ อันนี้คือชั้นแรกนะ นี่คือชั้นแรกของน้ำตกเขาชะเมา อันนี้ขึ้นมาถึงบันไดแรก บันไดแรกของน้ำตก มาดูฟังพี่น้อง มาส่องๆ เบิ่งดูว่าน้ำจะมีมากขนาดไหน จะเหมือนเมื่อ 20 ปีที่แล้วไหม ก็พอมีน้ำอยู่พี่น้อง น้ำใสอยู่นะ แต่ว่ามันบ่ได้หลากหลาย น้ำบ่ไหลแบบ มันบ่ตกเหมือนไหลเล็งๆๆๆๆ ลงมาเหมือนแต่ก่อน แต่ก่อนเมื่อ 20 ปีที่แล้วนั่น โอ้โห มันเล่นนี่ น้ำไหลลงมานี่แบบสวยงามมาก น้ำที่ไหลตลอดเวลานี่ ไหลผ่านมานี่ โขดงโขดหินนู้น ไหลลงไปนู่น เสียงน้ำก็สิดังซาซาซาเด้ อันนี้มันบ่มีน้ำไหลไง เนี่ย เหมือนกับน้ำคลองไหลเฉยๆ มันบ่เหมือนน้ำตกนะพี่น้อง มันจะบ่เหมือนน้ำตก มันจะเป็นเหมือนน้ำ เหมือนธารน้ำไหลเฉยๆ มันบ่เหมือนน้ำตกไงเนาะ เพราะว่าน้ำมันไม่เยอะไง เนี่ยมันจะมีฝั่งนี่ แต่ก่อนนี่ โอ้ย นี่ แต่ก่อนนี่น้ำมันจะไหลมาจากทางฝั่งทางนู้น ไหลลงมา ไหลลงมาแต่ก่อนนะ แต่ว่าเขาบอกปีนี้มันแล้งไงพี่น้อง นะ ขึ้นมาถึงชั้นนี้แล้วก็ ก่อนจะขึ้นชั้นสองก็ต้องไหว้ขอพรเนาะ เจ้าพ่อทองก่อนพี่น้องจ๋า จะมีศาลเจ้าพ่อทองอยู่ตรงนี้ เราก็ขอพร เราขอพรก่อนเนาะ แวะขอพร ขอพรท่านก่อน เนี่ย ดูเด้อบรรยากาศ คนก็ขึ้นมาเล่นหลายอยู่ แต่ว่าน้ำมันนิ่ง เห็นไหมเนี่ย น้ำมันก็จะอยู่ตามแอ่งนี่กันนี่ มันจะไม่ไหลแบบ เห็นไหม มันจะไม่ไหลน่ะ มันเหมือนน้ำมันไม่เยอะไง ถ้าน้ำมันเยอะนี่มันจะไหลพรังพรัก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 มานี่ ดังตับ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  เดี๋ยวเมื่อปะมันกระทบใช่ไหมล่ะ กระทบกับก้อนหินมันก็จะไหล มันก็จะ เนี่ย แต่ก่อนนี่น้ำจะเต็มนี่ ไหลพลับพลับพลับนี่แหละ ใต้นี่ แต่ก็จะพาพี่ๆ น้องๆ ก็ขึ้นไปเรื่อยๆ นี่แหละพี่น้องจ๋า ก็จักสิขึ้นไปถึงชั้นไหนเด้ คอยดูเด้อ เพราะว่ามันมีหลายชั้น มันจะมีอะไรนะ เขาจะเรียกว่า มันจะมีวัง เขาจะเรียกเป็นชั้นๆ เนาะ ชั้นนี้ก็จะชื่อแบบนี้ ชั้นนี้ก็จะชื่อแบบนี้ ก็จะมี ขึ้นไปก็จะเป็นวัง อันนี้ก็จะมีวัง เขาเรียกว่าวังอะไร เมื่อกี้ก็ลืม ลืมอีกแล้ว เขาเรียกวังอะไรล่ะ ก็จะมีวังขึ้นไปจากตรงนี้ นี่ จากตรงนี้ไปขึ้นไปข้างบนก็จะมี เขาเรียกว่าวัง วังอะไรนะ โอ้ย จำไม่ได้ แล้วก็จะมีวังมัจฉา วังมัจฉาก็คือ มันจะมีป๋าขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งอะ ป๋าจะเยอะ ป๋าหลายชั้นน่ะ ชั้นบนน่ะ เนี่ย ต่อจากชั้นนี้นะเนี่ย ต่อจากชั้นนี้ขึ้นไปน่ะ จะเป็น เขาเรียกวังมัจฉา จะมีแบบฝูงป๋า ฝูงป๋าอย่างมาก ปีนั้น เมื่อปี 20 ปีที่แล้วมานี่ ไปนั่งเล่นนั่น ไปนั่งเล่นนี่ ป๋าจะมาอ้อมล้อมเราเลยเด้ แต่ว่าป๋านี่บ่ทำไมเราเด้ บ่ตงบ่ตอดเราดอก ก็จะมาเล่นน้ำก็ใสใส ป๋าก็เห็นตัวป๋า จับปัวจับป๋าได้เลยเด้พี่น้อง ตอนนั้น แต่ปีนี้จักสิเป็นยังไงเด้ แต่ว่าบรรยากาศก็ดีเนาะ ขึ้นมาแต่ก่อนเขาก็ยังไม่ทันมีอันนี้เด้ เขายังไม่มีไอ้ศาลาพักเด้เนี่ย เห็นไหม ตอนนี้เขาทำศาลา เห็นไหม เขาจะทำศาลงศาลา แต่ก่อนไม่มีดอกแบบนี้ แต่ก่อนนี่เป็นป่าทึบกว่านี้อีก บ่โล่งแบบนี้เด้ เป็นป่าทึบกว่านี้อีก นี่ อันนี้ขึ้นมาแล้วนี่ นี่กำลังจะขึ้นไป จะถึงไหนดูนี่ แค่นี้ก็ควักยาดมแล้วเด้นี่ เหนื่อยละ มันก็บ่แม่นวัยรุ่นเนาะ แต่ก่อนวัยรุ่นถึงไหนถึงกัน ตอนนี้ก็อายุเยอะแล้ว ก็จักจะขึ้นได้ส่ำไหนเด้ เอา ขึ้นได้ส่ำไหนก็ส่ำนั้นแหละเนาะพี่น้อง เดี๋ยวไม่รู้จะขึ้นไปถึงอันวังมัจฉาไหมเด้ ถ้าขึ้นไปไม่ถึงก็ขอโทษเด้อ เดี๋ยวเอาไว้ทริปหน้าจะพามาใหม่ดอกเนาะ เพราะว่าทริปนี้ไม่ได้ตั้งหลักไง เพราะว่าทริปนี้ไม่ได้คิดว่าจะมาเที่ยวน้ำตกนะ เพราะว่าทริปนี้ก็คือมางาน พอดีมาทำบุญต่อดวงชะตาให้คุณย่า ก็เลยได้โอกาสก็เลย อ่ะ แวะไปดูจักนิดก็ได้เนาะ ก็คือบ่ได้ตั้งใจจิได้มา ไม่ได้ตั้งใจจิมาว่าแต่เถอะ ไม่ได้ตั้งใจว่าจิมาน้ำตกดอก ตั้งใจมาทำบุญให้คุณย่า มาเลี้ยงพระเลี้ยงเพลจบ แล้วก็ว่าจิเดินทางกลับเลย อะไรประมาณนี้ ก็เลย อ่ะ ไหนๆ ก็ผ่านน้ำตกเขาชะเมาแล้ว ก็เลยแวะเข้าไปดูจักหน่อยก็ดีคือกันแหละ อะไรประมาณนี้ แต่บังเอิญพี่น้อง หลงทางติบัดทีนี้ หลงทางเลยน้ำตกเขาชะเมาเลยไป เขาบอกว่าจากถนนใหญ่เข้ามาประมาณ 10 กิโลใช่ไหม ไอ้เราก็เลยขับรถเตลิดเตเลย เลยไปเกินไปจนตั้ง 20 กว่ากิโลพี่น้อง เอ๊ะ ทำไม 10 โล เขาบอกเข้ามาแค่ 10 กิโล อันนี้เราขับรถมามันไม่ใช่ 10 โลเลยเด้ เราขับรถเข้ามานี่มัน 20 กว่ากิโลแล้วนะนี่ แสดงว่าต้องหลงทางแน่ๆ เลยว่าซั่น คุยกันไปนะ ที่ไหนได้หลงทางจริงๆ หลงทางก็เลยเสียเวลาไปตั้งเป็นชั่วโมง เสียเวลาตั้งเป็นชั่วโมง ชั่วโมงก็เลยต้องย้อนรถกลับมาพี่น้อง ย้อนรถกลับมา ก็จึงได้ขึ้นมานี่แหละ ก็เลยได้ใช้เวลาไม่นานนะ ถ้าไม่หลงทางก็คือจิพาขึ้นไปถึงวังมัจฉาอยู่ดอก คิดว่านะ ก็คงจะพาขึ้นไปถึงวังมัจฉาอยู่ดอก เพราะว่านี่ขนาดเราขึ้นมาถึงนี่ก็บ่าย 3 โมงเย็นละนะ ก็จะขึ้นไปถึงตรงนั้นก็จะลงมาอีก ก็กลัวจะกลับบ้านค่ำ ก็เลยเอาเป็นว่าพาพี่ๆ น้องๆ มาดูแค่ประมาณตรงนี้ก็พอเนาะ น้ำก็บ่ค่อยมีเยอะเท่าไหร่เนาะ ถ้าน้ำเยอะนี่เยอะกว่านี้ก็เป็นตาน่าเล่นอยู่เด้ แต่ปีนี้น้ำบ่ค่อยมาก น้ำบ่เยอะเลยแหละ บ่ค่อยมีน้ำ มีแบบเป็นกระบองกระแบง มันบ่มี มันแบบว่าเหมือนแบบว่า บ่คือแต่ก่อน แต่ก่อนนี่ไปนั่งอยู่ น้ำมันก็จิไหลลงมาหาเรา เราก็ไปนั่งกันทางน้ำไว้ น้ำก็จิไหลพรัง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 ลงมาเนาะ ก็จิเสียงน้ำ น้ำตกอะมันก็จิดัง เวลาน้ำตกมันตกลงมามันก็จิดัง ดังยังไงล่ะ ดังแบบ ดังเหมือนน้ำไหล ดัง ดังซัว ซัว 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 ซัวลงมานั่นแหละ เออ นั่นแหละ แต่นี่ดูอะนี่นะ ดูอะนี่ ดูอันนี้ว่าเฮ้ย นี่มันบ่ค่อยมี เห็นแต่โขดหิน ถ้าลองมีน้ำอยู่ตรงนี้ โขดหินนี่ โอ้ย โขดหินตรงนี้อยู่ใต้น้ำหมดเด้นี่ บ่โผล่แบบนี้เด้นี่ นี่ตรงนี้ก็จิเป็นน้ำหมดนี่ อันนี้บ่มีน้ำ บ่มีนง บ่มีน้ำเลย แห้งปีนี้ เมื่อกี้นี่เจอพี่คนหนึ่ง เขาบอกว่าขึ้นไปจนถึงนู่นเลยแหละ แต่ว่าบ่ค่อยมีน้ำ เขาว่า เออ ถามเขาว่าข้างบนมีน้ำบ่ เขาบอกว่า ไม่ค่อยมีเยอะเท่าไหร่ ว่าซั่นเขาว่านะ เออ ก็เลยบ่ต้องขึ้นไป
ก็เลยขึ้นมาถึงแค่ชั้นนี้ก็พอ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนเด้อจ้าเด้อ ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับมดงามแดง channel ด้วยเด้อจ้าเด้อ ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีจ้า